สบายดีสวัสดีเหมือนว่าเจอกับสองลิงสาวแล้วมอน้ลิงสาวแล่วกะหัวหนุงหัวหุ่งอ่านวัวเทียนลมผัดปิวนี่กะเป็นบอลวัวเทียนห้องลิงเองเนาะมอน้ลิงสาวแล่วกะมีความคิดฮอหมูเพื่อนตอนเทียนโมบายเฮียนเอังซื้อเมื่อ้วก็คือเทียนตอนเทียนโมบายวัวมียังคิดยังเลยพี่น้องึืนมาใหญ่ึ้นมาซึกว่า มีพารานาทีมีสิงทาพี่สอบร้ายพี่ซายเย็นโมเยนแผดดีต้องสูสเซนพี่น้องลิงซาลากะโอ้ยเงาเงาเซ็งเซ็งมินิกอย่หองคนเดียวนาะพี่น้องโมข้าจาออกไปร้านกาแฟเบิดเข้าไปนางมึงมุทเียนอยู่หานกาแฟลิงโบมากรนาะลิงกินกาแฟบบคอยเก่งลิงก็เลยอยู่หองเอาวันนี้ลิงซาลากะ เอาหมวเกามาให้พี่น้องเมืองเป็นจังได้พี่น้องหีนลิงซาวล่าหรอวอจะข่าวอ่าใบอ้ออของลิงเนาะใบเฉยว่าใบเบลูนตอนนี้กับใบุ่นนี่กันอันนั้นพระซาวล่าเขาจะเอิ่นว่าใบที่สิบปลายปีเนาะเขาจะเอิ่นใบอ้ออคือใบซัมนี่เนาะซาวปลายขึ้นเมื่อจะเอิ่นใบผู้สาวใบนั้นใบอ้ออใบใสๆวใบสันซาเนาะส่วนนั้นก็เป็นส่วนที่แบบว่าบริคิดยังไรเลยพี่น้อง สวกนิ้วสึกป่พะพลานาธิลหลายแฮงพี่น้องยิ่งใหญ่ยิ่งมีพลานาธิหลายยิ่งคิดหลายพี่น้องมื้อนี้ลิงสาวลาวกะทักทายสบายดีเมิดคุณครูคุณคนยามแรงเนาะพี่น้องเนาะลิงสาวลาวกะโอ้ยเงาๆซิงๆอยู่ห้องเกียวงูไปปามแล้ว <laughs laughs> ไปพี่น้องเอ้ยมือ้อ, i, น,อนี้สิเฮ็ดหยังเนงาะกินแรงเนงาะว่าสิไล่สดก็บ่ไล่บ่ได้ไลหรอกเพราะว่า ่าดิ้งอาร์ตคลิปตอนนี้เป็นเวลาอยู่สองโมงพี่น้องสองโมงเที่ยงเนาะจากหน่อยสี่โมงเคืองลิงกะจะออกกําลังกายพน่นคลายสมองอ่าลหลุดขบวนเนี่ยอะไรกะกินข้าวอับนะบึ้งบุเทียนต่อสวงนี้ลิงสอบนะพี่น้องเฮียโมสวงนี้ลิงบุญดี๋ยคอยตอบคอมเมนต์ทุกคนเนาะเพราะว่าลิงเฮียนนักเนาะจะอ่านบุนเทียนไลน์สวงนี้เพราะว่าลิงกะเฮียนบมาทาันแล้วเดือนซิปต้นเดือนซิปวันที่หาเนาะจะเริ่ม เขาเฮียนเป็นปกติบัดาบาลลิงกัเขาขึ้นปี6พร้อมแล้วก็เฮียนพ้องปี5นําอันนี้บ่แม่นลิงตัของเนาะเป็นลิงค่าโควิดลิงมาสลิงบุเฮียนบ่ทันมูจังซี่นะกําตกของแลวพี่น้องกซําแบบซําตกถึงเฮาบ่ตกกซําตกเนาะเพราะเฮาแลนกลับไปเฮียนนํารุ่นน้องคืนเนาะกได้เฮียนเป็นเฮียนเป็นบางนาเนาะคือสวง ลิงมาก,กว่นสีลิงไปเห็นก่อนสองวิซาเนาะแล้วยังอีกสีวิซาลิงตรงกับเดนไปเห็นกับดุนน้องคืนเนาะถึงว่าลิงโมเดโตกับยังแต่ว่าเห่าก็บตรงกับไปเห็นน้ำดุนน้องคืนเพราะว่าเฮาเหียนสะแต่ว่าอาจารย์เราก็ห้เหาขึ้นปีหกน้ฉะนั้นเฮาตรงเหียนลายแลนไปแลนมาบิงไปบิงมาเนาะบ่ฮู้ว่าลิงจะเห็ดมันได้สำไดจะทนมันได้บอเพราะว่าปีหกกันยังถูกพเพราะแหงล่ะวีซ่าคงปีหาอีกนั่นแหละเป็นสิ่งที่ว่าทรมานเด็กกระยุงยาก ที่สุดในสวงนี้เนาะของลิงสาวลาวเขอกําลังใจในเด้อพี่น้องเงยเป็นกําลังใจลิงสาวลาวคนนี้แน่ลิงขอ,อยังหลายลิงขอเอาซําอ่าพันหนึ่งคอมเมนต์จากสาคนสาวทุกคนก็โอเคแหละเอะาซ้ำร้อยคนจักคอมเมนต์โอ้สิเถิงวะเอาซมหาคลิปซะคลิปนี้มันบ่มียังหลา่นอนบนนี้เบิ่งยังหลายเพียงแต่ว่าขอกําลังใจจากพี่น้องของเฮาทุกคนเนาะพี่น้องที่ว่ากําลังเบิ่งลิงสาวลาวคนนี้อยู่เนาะ รลกเอาตั้งแต่หุบอาหุบเกาเนาะไพทิมากในความที่เป็นนิ้งสาวลาวเนาะก็เลยอยากหเห็นแต่ข้าววสาวสาววโอโอเนาะหาพี่น้องเลยเบิร์โอเคคลิปนี้นิ้งสาวาวก็ขอตัวลไปก่อนเนอะแบบไลก็จะหน่อยพี่น่อยกับพี่น้องกับล้ำคาจเจ๊สิ้ยมึมียังหาเห็นมึมียังเอามาห้เบิร์สักมีแต่มาบาอกซื้อหนาเบื่อจะได้ชิวาซนะ จะในกระเบือลิงสับหลับสิงหันโบหูสิไปเห็ดคลิปยังเสียออกไปเนาะชิพาพี่น้องไปเบิ้งทะเลเวียดนามกับโบเดไปเนาะเพราะว่าสวงในทะเลจะคนไปเที่ยวไลยไปสอบเบิ้งผู้สาวเวียดใส่บิกินมีมีบอลโบหูเนาะแต่ว่าลิงไปชิพาพี่น้องไปแต่ว่าไปบโได้เนาะลิงต้องอ่านขอสอบโอเคสิบบได้ไปว่าจะค้นสิบบได้เห็นบนในคลิปหนึ่งเนาะในตัวเมืองชิบาลิงยังอยู่เวียดนามผู้สาวเวียดชิเป็นจังไดไปพาพี่น้องไปเบิ้งต้องในเบิ้งแด็ดพ่ายที่ใบเบิ้งลิงเนาะ ในอีกยังอีกปีหนึ่งปีปลายลิงสบุปไปไทยว่าคลิปเดือทะเลเนาะโอเคเจอกันคลิปหนาคลิปนีลิงสาราโคตัวลาไปก่อนเอาจำศีรษหน้าที่มือนี้มาทักทายสบายดีเมื่อทุกคูทุกคนพี่น้องที่ฮักแพงได้เป็นกำลังใจลิงสา,าวลาตลอดมาขอหายทุกคนถือเล็กในวันที่หนึ่งเดือนซิบนี่เล็กสีออกแล้วพี่น้องเพราะว่าเห็นอ่าเอือยเนาะเอือยลิงเพิินเป็นคนขายเล็กมาสั่นซะ เป็นโพสดวงเนาะเลขไทยเนาะวันที่หนึ่งนี่เดือนซีฟเนาะเลขไทยจะออกเป็นเวลาสามโมงเนาะขอให้ทุกคนซื้อเลขยันก็ขอให้ถึงให้ดุน้ปังให้16ล้กานสาวหลานสามสิบหลาน,าลานไปเลยซาถูกบา,บาย